นะครับ ประมาณนี้นะครับตัวอย่าง สวัสดีครับ สาวจันทร์กั้งโขบนะครับ มาที่ อี พี ที่สาม ในที่ผมบอกมันยาวมากนะครับ แล้วก็สำเนียง โอ้โห นะครับ สมัยที่ผมฝึกพิณใหม่ๆ ผมก็อยากเล่น ผมมาดูใน YouTube ไม่มีใคร ลง ไว้สอนเลยนะครับ เพราะว่า มันสำเนียงมันค่อนข้างที่เป็น เป็นอีสานแท้เลยนะครับ เอามาต่อเลยนะครับ พีที่สามนะครับ พอใจหรือยังสาวจันทร์ อ่ะ อันนี้จะง่ายหน่อยฮะ หรือฝันหาใจคนใหม่นะครับ ตอนเดินเหนือจะง่ายหน่อย มีมี โดเลซอนมี อีกทีนะครับ มีมี โดเลซอนมี หรือฝันหาใจคนใหม่ โดโด โดลาซอนมี นะครับ โดโด โดลาซอนมี แล้วก็จะมีสร้อยนิดนึงนะครับ โหยหวนชวนให้สงสาร เฝ้าบ้านท้องนับวันจะใหญ่นะครับ สอนสอนสอนมีสอนสอน สอนสอนสอนมีสอนสอน สอนลาสอนมีสอนมีเลโดนะครับ สอนลาสอนมีสอนมีเลโด แล้วก็ไผเห็นเขาก็แห่งคิดสั่ง นอนนั่งเจ้าก็มองหัวใจครับ มีมีสายสองนะครับ เลมีควบอะ ควบ อ่ากดเลควบมีนะ มีมีลาโดเลมีซอนเล มีมีลาโดเลมีซอน มีมี ลาโดเลมีซอนเล โดเลลาซอนลาโดเล ลานะ ผมพิมพ์ผิด ลานะ นอนนั่งเจ้าก็มองหัวใจ โดเลลาซอนลาโดเลลา อ่า นะครับ เอาละทีนี้เข้าช่วง <laughs> นะครับ อ่ากระจังว่าไผกันลาสิขันอาสารับเด่นคนเก่านะครับ มี นะครับ มีลาลาซอนลาซอน มีลาลาซอน ลาซอน มีลาลาซอนลาลาซอนที่ขันอาสารับเด่นคนเก่า มีโดลาซอนซอนโดเรมีซอนมีมีโดลาซอนซอนโดเรมีซอนมี มีโดลาซอนซอนโดเรมีซอนมีนะครับ มีโดลาซอนซอนโดเรมีซอนมี นะครับ ต่อไปครับ มีโด ลาซอนซอนโดเรมีซอนมี สาวจันเอ้ย ผมถูกป่ะอ่าถูกถูกสาวจันเอ้ยคอยสีบออยากเว้าฮะ ลามีซอนลาโดเรโดลาโดซอนซอน ลามีซอนลา ซอนซอน ลามีซอนลาโดเรโดลาโดซอนซอน อยากเว้าอยากเว้าอยากเว้าลาซอนโดลาลามีซอนซอน ลาซอนโดลาลามีซอนซอน ให้เธอเศร้าแม่นมนมอง เมนแม่นแม่นมนมองโอ้ยแต่ มีเลโดโดเล มีเลโดโดเลมีซอนลามีซอนมีเลโดโดเล มีเลลาโด เอาใหม่ดีกว่าครับเปลี่ยนใหม่นะครับขออนุญาตนะครับมีเลลาโดเลมีซอนลามีซอนนะจะได้ง่ายๆนะครับมีเลลาโดเลมีซอนลามีซอนนะครับ ไม่อยากสำรองเพราะน้องอวดเก่ง ซอนมีลามีซอนเลมีโด ซอนมีลามีซอนเลมีโด นะครับอ่าให้เธอเศร้าหมองครับ มีเลลาโดเลมีซอนลามีซอน ซอนมีลามีซอนเลมีโด องนอนร้องเพลงหัวใจช้ำซอนมีลามีซอนเลมีโดซอนซอนมีลามีซอนเลมีโดซอน ซอนมีลามีซอนเลมีโดซอนห้องนอนร้องเพลงหัวใจช้ำโดซอนมีซอนเลมีโดลาลาซอนโดซอนมีซอนเลมีโดลาซอน โดซอนซอนเลโดเรมีซอนลา โดซอนซอนซอน โดซอนซอนเลโดซอนซอนซอน โดซอนซอนเลโดเรมีซอนลานะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆผิดพลาดไงต้องขออภัยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาเริ่มตั้งแต่แรกนะครับ มีมี โดเรซอนมี ซอนซอน ซอนซอน โดลาซอนมี ซอนซอนซอนมีซอนซอน ซอนลาซอนมีซอนมีเรโด มีมีลาโดเรมีซอนเล โดเรลาซอนลาโดเรลาเมลา ลาซอนโดลาซอนซอนซอนมีเรโดนโดเรมีซอนลาเมซอนซอนมีลามีซอนเรมีโดซอนมีซอนเรมีโดลาซอน นะประมาณนี้ฮะนะครับอ่าก็จะเล่นประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ